ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ทุกวันดีเมื่อมีพระวจนะ โดยอาจารย์อินและคริสตจักร Ruamnimit กรุงเทพ รายการที่สนับสนุนให้คริสเตียนรักพระวจนะและรักในการอธิษฐาน
สวัสดีค่ะ พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมปัญญาจารย์บทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ เก้า ถึงข้อที่ สิบ บันทึกว่าโอ้เยาวชนจงเปรมปรีในปฐมวัยของเจ้าและให้จิตใจของเจ้ากระทำตัวเจ้าให้ร่าเริงในปฐมวัยของเจ้าเจ้าจงดำเนินในทางแห่งใจของเจ้าและตามสายตาของเจ้าแต่จงทราบว่าเนื่องด้วยกิจการงานทั้งปวงเหล่านี้พระเจ้าจะทรงนำเจ้าเข้ามาถึงการพิพากษาจงตัดความเศร้าหมองเสียจากใจของเจ้าและจงสลัดความเจ็บปวดเสียจากเนื้อหนังของเจ้าเพราะความหนุ่มสาวและวัยฉกรรจ์นั้นเป็นอนิจจัง ข้อคิดจากพระวจนะในตอนนี้นะคะมีความสุขได้ด้วยการทำในสิ่งเหล่านี้ประการที่หนึ่งนะคะเราแต่ละคนจะต้องสุขตามวัยตามเวลาแล้วก็ตามวาระของตนแต่ต้องเป็นความสุขที่ไม่เบียดเบียนแล้วก็ไม่ทำร้ายใครรวมไปถึงไม่ทำร้ายตัวเองเด็กก็สุขอย่างเด็กผู้ใหญ่ก็สุขอย่างผู้ใหญ่เราจะไม่พยายามให้ใครสุขอย่างวัยของเรานะคะแล้วก็ประการที่สองนะคะ ต้องกล้าตัดความเศร้าหมองออกจากใจ อย่าจมอยู่กับความทุกข์นะคะเพราะว่าแท้จริงแล้วไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์เนี่ยมันเป็นเรื่องของอนิจจังและชั่วคราวเท่านั้นประการที่สามค่ะต้องกล้าที่จะรักษาความเจ็บปวดนะคะมีแผลต้องรักษาเจ็บป่วยก็ต้องยอมรับโดยเฉพาะเรื่องของความขมขื่นแล้วก็บาดแผลภายในให้พระเจ้าเยียวยารักษาเราอย่าปล่อยให้ตัวเองกลายเป็นเบาหวานในฝ่ายจิตวิญญาณเพราะในที่สุดจะรักษายากและตัวเราจะบาดเจ็บนะคะให้เราอธิษฐานด้วยกันข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณสำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่พระเจ้าต้องการเห็นลูกๆของพระเจ้ามีความสุขขอให้เราทั้งหลายแต่ละคนจะสุขตามวัยตามเวลาตามวาระของตนเองแล้วก็ขอให้ชีวิตของเราที่จะกล้าตัดความเศร้าหมองจะไม่จมอยู่กับความเศร้าหมองจะไม่จมอยู่กับความทุกข์และสำคัญที่สุดขอให้ตัวของเรากล้าที่จะรักษาความเจ็บปวดและความเจ็บป่วยที่อยู่ภายในเพื่อให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่แข็งแรงแล้วก็สุขภาพดีตลอดไปเราจึงร่วมใจการอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ